ครับเช้าของวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะครับหนุ่มเสือก็มาอยู่ที่จุดชมวิว ของ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าทางฝั่งอำเภอนครไทยนะครับที่เรียกว่าจุดชมวิวร่องกล้าฮันเนลนะครับอันนี้ก็ในช่วง 2-3 วันมานะครับก็มีฝนตกนะฮะตลอดนะครับก็เลยมีทะเลหมอกอย่างสวยงามอีกเช่นเคยนะครับทางฝั่งอำเภอนครไทยจะให้ท่านผู้ชมครับได้ชมทะเลหมอกกัน นะฮะเชิญครับ ก็ค่อนข้างเป็นบริเวณกว้างนะครับทะเลหมอก นะครับในช่วงเช้าของวันที่ 28 นะครับ นะ แต่ท้องฟ้า นะครับส่วนมากก็ยังไม่เคลียร์นะครับนะยังมีเมฆปกคลุมอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีหมอกให้ เห็นอย่างสวยงามเลยนะครับ นี่ก็ยาวออกไปทางผาชูธงทางทิศใต้นะครับ ของภูหินร่องกล้าเขานะครับก็ทางฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ทางทิศเหนือนะครับทางทิศเหนือนะครับก็เป็นบริเวณกว้างอีกเช่นกันนะครับทางฝั่งโน้นเลยนะครับ ไปถึง นู่นครับร่องเขานครชุมนู่นเลยละครับ ครับ พอข้างล่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ มืด ด้วยหมอกหน่อยนะครับนี่ผมก็ผ่านมาถึงที่สำนักสงฆ์สามแสงธรรมแล้วนะครับ ที่หมู่บ้านห้วยขนุนน้อยนะครับ เส้นทางลงเขามาทางฝั่งอำเภอนครไทยนี่นะครับ ก็เป็นทะเลหมอกนะครับกลุ่มเดียวกันกับที่เราเห็นที่จุดชมวิวนะครับ พอลงมาข้างล่างนะครับก็จะ ค่อนข้างที่จะเต็มถนนไปเลยนะครับ ใช้ความไวไม่ได้นะครับต้องค่อยๆขับไป